ใจมันดูใจมัน เอาเอาเอาขึ้นอีกรอบสองเอาเอาเอา เอาเอาเอา <laughs> จะเอาแมว เอาเอาเข้าไป ไม่ช่วยแล้ว อ่ะไม่ช่วยแล้ว แหมใจคอจะขึ้นเอา จะกัดเขาเหรอฮะ มันขึ้นไม่ได้หรอก ลงมาเลย ดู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 ก็ทำดูก็ทำ ดูก็ทำ <laughs> ติดติดง่าม ติดง่ามลงอีกเอาเอาลงอีกแล้ว โอ้ย เองนี่กระดาษ